สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับพ่อโยก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนแปลงเกษตรผสมผสาน หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกและมะลิลามะลิ ร้อยมาลัยออร์แกนิกครับเพื่อนๆวันนี้พ่อโยจะพาชม แปลงที่พ่อโยจะทำการพรวนดินถอนพักต้นหน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกครับ คอยติดตามรับชมต่อไปครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆพ่อโยก็จะพามาชมแปลงที่พ่อโยถอนพักต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาขึ้นหน่อเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วพ่อโยก็ให้น้ำแล้วเสร็จ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่แปลงที่พ่อโยยังไม่ได้ถอนพักต้นนะครับก็จะ ทำการพรวนดินกรบโคนนะครับพรวนดินสับดินเพื่อที่จะ ทำการถอนพักต้น โดยสับดินเสร็จพ่อโยก็จะทำการให้มูลบัวมูลควายแก่เขานะครับแล้วก็ทำการถอนพักต้นต้นที่พ่อโยถอนพ่อโยก็จะเอาไปให้วัวให้ควายนะครับเพื่อนๆประมาณนั้น นี่มาดูเลยครับเพื่อนๆนี่พ่อโยสับดินเรียบร้อยเมื่อวานนี้ครับหน่อเขาก็จะสวยมากครับเพื่อนๆ พ่อโยก็จะไม่ถอนนะครับพ่อโยจะเอา อ่าให้เขาเป็นต้นพันธุ์ต้นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อนๆใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆพ่อโยปลูกมาก็สิบ ปีแล้ว นะครับไม่เคย เห็นเขาใหญ่ขนาดนี้การที่หน่อเขาใหญ่ขนาดนี้ได้เพราะว่า พ่อโยทำเป็นแปลงนะครับทำเป็นแปลงทำให้น้ำมันชุ่มฉ่ำตลอดเวลาครับเพื่อนๆนี่ก็คือเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทำเหมือนแปลงผักครับขึ้นคันคูนะครับเพื่อนๆขึ้นคันคูรอบ ถึงเราจะพรวนดินตรงกลางเสร็จเราก็ต้องมาขึ้นคันคูให้เขานะครับแล้วก็รดน้ำให้ไปตามร่องด้วยนะครับ รดสองรอบเลยครับเพื่อนๆโอเคครับนี่ก็คือมะลิมะลิลามะลิร้อยมาลัยครับก็จะ ให้ดอกอยู่ครับเพื่อนๆแต่ ยังไม่เยอะพโยยังไม่ไปใส่ใจในส่วนนี้นะครับนี่ดอกเขาเยอะเลย ก็จะ มาเน้นที่หน่อไม้ฝรั่ง ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากครับ คือเราทำไว้กินเอง เรามีความภูมิใจที่ เราสามารถทำหน่อไม้ฝรั่ง ไว้กินเองและก็ทำเป็น เป็นวิทยาทานแก่ชุมชนเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนๆเพื่อนบ้าน เวลาเขาเดินเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะจอดถามนะครับว่าพ่อโยปลูก ผักชีเหรอประมาณนั้นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า นี่คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับผมพ่อโยก็จะทำการพรวนดิน นี่ครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาแวะชมนะครับเพื่อนๆนั่นก็จะเป็นกล้วยหอมทองโอเคพ่อโยทำมาถึงแปลงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆพ่อโยจะสับหญ้า เขาเรียกว่าหญ้า เนเปียนะครับหญ้าไม่ใช่หญ้าเนเปียครับเพื่อนๆเป็นหญ้าให้วัวให้ควายนะครับเพราะว่ารากเขาจะมาแย่งกิน พ่อโยก็จะ สับไปปลูกยังจุดอื่น แล้ววันนี้ภารกิจพ่อโยก็จะยังเหลืออีกสี่แปลงนะครับที่ยังไม่ได้สับดิน ก็จะประมาณนี้โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับพ่อโยขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแวะเยี่ยมชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อโยจะให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับก่อนที่จะลาเพื่อนๆ โอเค นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆครับเพื่อนๆ เนื้อที่หนึ่งไร่ โดยประมาณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้กราบสวัสดีเพื่อนๆครับ